ผมรักเครื่องนี้นะครับเพราะใช้งานมันทนทานถ้าไม่มีเครื่องผมก็ทำงานไม่ได้ครับ
พอเปิดเครื่องแล้วได้ยินสื่อสารได้
สื่อสารทำงานต่อรองประชุมอะไรทำมาค้าขายอยู่ก็สบายดีครับ
คุยโทรศัพท์ได้ไหม
คุยได้หมดเลย
วันนี้คะแนนการฟังเนี่ยดีขึ้นฟังชัดเจนขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ
ครับ
11 ปีนี้เนี่ย happy กับเครื่องใส่แล้วมีความสุข
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณประสงค์ค่ะวันนี้มาปรับเครื่องครบรอบ
สวัสดีครับ
11 ปีของการใช้งานประสาทหูเทียมของคุณประสงค์นี่ทำสองหูพร้อมกัน
ครับ
ผ่าตัดที่โรงพยาบาลตรังกับคุณหมอตุลการนะคะแต่ว่าตอนนี้มองไม่เห็นเลยใส่เป็นรุ่นติดที่ศีรษะเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
สอบถามนะคะใช้งานมา 11 ปีเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับเครื่องตัวนี้
รู้สึกดีครับผมรักเครื่องนี้นะครับเพราะใช้งานมันทนทานถ้าไม่มีเครื่องผมก็ทำงานไม่ได้ครับ
ก็คือถ้าไม่ใส่เครื่องคุณประสงค์จะไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินมันพูดคุยกับใครไม่ได้เลยครับ
ค่ะอันนี้ต้องถามก่อนว่าหูดับมากี่ปีนะ
มันได้ยินแต่ข้างหนึ่งมันไม่ได้ยินมา2-3 ปีนะครับ
มีหนึ่งข้างเป็นก่อนแล้วก็อีกข้างหนึ่งเพิ่งมาเป็นทีหลังดับไปเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ตอนนั้นไม่ได้ยินสองหูเลยรู้สึกยังไง
เหมือนคนตาบอดแต่ตาไม่ได้บอดแต่มันทำอะไรไม่ได้เลยพูดคุยต่อรองนั่งประชุมอะไรมันก็ไม่ได้สักอย่าง
สื่อสารกับใครไม่ได้เลย
ไม่ได้ต้องเขียนหนังสือมันช้า
ต้องสื่อสารด้วยการเขียนแล้วก็ตอนนั้นเครียดมากเลย
รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไปเลยตอนนั้น
มีเสียงดังในหูด้วย
เสียงรบกวนในหูมันดังแต่ไม่ได้ยิน
ก็คือไม่ได้ยินคนอื่นได้ยินแต่เสียงดังในหูของตัวเองก็ได้มาเจอกับคุณหมอตุลการ
ครับ ครับครับ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอยู่จังหวัดสตูลตอนนั้นเพื่อนแนะนำให้มาที่หมอกุลการผมก็มาคืนนั้น
ค่ะ
2 ทุ่ม 3 ทุ่มคุณหมอก็รักษาผมรักษาอย่างดีเลยที่สุดก็ได้ผ่าใส่เครื่องนี้ผมดีใจมากๆเลยผมก็ใช้ชีวิตแบบคนปกติเหมือนคนธรรมดาเลยครับ
ก็คือจากที่ไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วก็มีเสียงกวนในหูด้วย
นั่น ครับ
พอมาใส่เครื่องตัวนี้ผ่าตัดแล้วเนี่ยพอเปิดเครื่องแล้วได้ยินสื่อสารได้
สื่อสารทำงานต่อรองประชุมอะไรทำมาค้าขายอยู่ก็สบายดีครับ
คุยโทรศัพท์ได้ไหม
คุยได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยในที่เงียบก็คุยได้เนาะที่ที่มีเสียงกวนเยอะๆคุยได้ไหม
ได้ ครับ คุยได้ครับ
ช่วงนี้ในยุคโควิดใส่หน้ากากด้วยฟังยากกว่าเดิม
มันยากไปสักหน่อยแต่ว่าผมก็ปรับสภาพให้ได้ฟังได้รู้เรื่อง
ค่ะ จากความรู้สึกเต้นนะคะก็คือ2 ปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยคุณประสงค์ฟังได้ดีขึ้น
ครับ
อาจจะเพราะว่าใส่หน้ากากมันทำให้เราจำเป็นที่จะต้องฟังก่อนหน้านี้ไม่มีหน้ากากบางทีก็ไปดูปากเขาซะเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ ดูแต่ตอนนี้ดูไม่ได้แล้ว
ใช่ก็วันนี้คะแนนการฟังเนี่ยดีขึ้นฟังชัดเจนขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ
ครับ
ใส่แมสเนี่ยได้ผลช่วงแรกๆยากหน่อยอันนี้ก็คือถือว่า 11 ปีนี้เนี่ย happy กับเครื่องใส่และมีความสุข
ครับ หลานผมอยู่ต่างประเทศผมก็ยังคุยด้วยเขาได้
วิดีโอคอลกับหลานจำเสียงหลานได้ดีมากๆเลยเนาะ
ครับ ผมก็ขอบคุณหมอกุลคาเป็นคนที่ว่ารักษาผมมาแล้วก็ดูแลผมมาตลอดเหมือนกันครับ
ค่ะขอถามอีกนิดนึงหลังจากที่ใส่เครื่องเนี่ยเสียงรบกวนในหูที่มันดังเนี่ยมันยังอยู่ไหม
ไม่มีเลย
มันหายไปเลยเหรอ
หายไปเลยคุณหมอบอกผมว่าถ้าถอดเครื่องนั้นเสียงมันจะดังแกบอกว่าให้ใส่เครื่องเลยเครื่องนั้นมันจะปิดไปเลย
ก็ช่วงโควิดนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้ฝึกฟังเพราะว่าไม่ได้เห็นปากคนพูด
ครับ ครับ
หลังจากนี้ถ้าหมดโควิดแล้วก็จะต้องหัดฟังเยอะๆเหมือนเดิมลดการดูปากจะได้เก่งอย่างนี้ไปตลอดวันนี้ต้องขอบคุณคุณประสงค์มากเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ